เขียวชอุ่มอย่างนี้ ธรรมชาตินะคะ สร้างให้เรา มีความสดชื่นอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ กับข้าวโพด หกสิบวันนะคะ ดอกข้าวโพดงามๆอย่างนี้นะคะ อยู่กับ สวนเกษตร ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ วันนี้พี่ฝนพามาชมข้าวโพดอายุหกสิบวันนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เขียวๆงามๆอย่างนี้นะคะ ธรรมชาติ สอนให้เรา รัก ความสดชื่น รักความเขียวชอุ่ม มีต้นไม้สีเขียวอยู่ตรงไหน ความสดชื่นก็อยู่ตรงนั้นนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ดินน้ำลมฝนชอบกันมากเลยสำหรับการ ทำสวนเกษตรผสมผสานที่ มีความ หลากหลายนะคะ อันนี้คือด้านล่างข้าวโพดของเรา ก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้กับ กลางเดือน ธันวาคมนะคะ กับข้าวโพดรอบที่สามของเรา ที่พาเพื่อนๆมาแวะชมตลอดเวลานะคะ กับการปลูกข้าวโพดของเรา แบบ ต่อยอดกันไปนะคะ อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบวันเก็บเกี่ยว ปีนี้เราปลูกได้สามรอบนะคะ หนึ่งปีปลูกได้สามรอบ ใครสนใจทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ราคาปีนี้ไม่ธรรมดานะคะ ผมงามๆอย่างนี้คือฝักข้าวโพดของเรานะคะ ชาวดงพงป่าเขารำเนาภัยไกลสังคม อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ ปลูกต้นไม้ไปนะคะ ต้นอะไรก็ได้ ไม่ว่าพืชอายุสั้นอายุยาว อายุยืน ปลูกได้หมดเลย ปลูกไปไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ปลูกไปแล้วเราก็จะเห็นผลของมันตามมาเอง พี่ฝนก็พา ลุยแถวข้าวโพดนี้นะคะสำหรับข้าวโพดอายุหกสิบวันของเรา มาโผล่ตรงไหน โผล่ตรงกล้วยของเรากล้วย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  นี่คือ กอกล้วยของเรานะคะ ตรงนี้เลย โผล่มาตรงนี้ เราก็มาเจอต้นไม้ใหญ่ของเรานู่น สวนเกษตรดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อดูความเป็นธรรมชาติของการทำเกษตรแบบผสมผสานของเราด้วยนะคะ มอบความสุขทุกขั้นตอนกับการทำไร่เกษตรผสมผสาน